ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่า ถ้าเกิดมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งแต่ดันมีคนสองคนเลยนะ ที่ต่างก็บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ แถมแต่ละคนก็มีเอกสารทางกฎหมายอยู่ในมือทั้งคู่ เรื่องแบบนี้แหละครับ คือศึกชิงที่ดินที่เราจะมาดูกันในวันนี้ แล้วจะบอกว่าคำตอบของเรื่องนี้นี่ อาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ เอาล่ะครับ เรื่องมันเริ่มที่นี่เลย วันที่ 24 มิถุนายน 2568 ที่สำนักงานที่ดิน บรรยากาศตอนนั้นคงจะตึงเครียดน่าดูเลยครับ เมื่อนายโทกับนายจัตวามาเจอกันแบบไม่ได้นัดหมาย คือต่างฝ่ายต่างก็จะมาขอจดทะเบียนเป็นเจ้าของที่ดินแปลงเดียวกันเป๊ะๆเลย ฝั่งนายโทก็ยื่นเอกสารเลย บอกว่าเนี่ยผมครอบครองปรปักษ์มาตั้ง 11 ปีแล้ว มีคำสั่งศาลด้วย ส่วนนายจัตวาก็ไม่ยอมครับ บอกว่าผมก็มีหลักฐานการซื้อขาย จ่ายเงินครบแล้ว แถมยังมีคำพิพากษาศาลอยู่ในมือเหมือนกัน คำถามตัวโตๆที่เกิดขึ้นตรงหน้าเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็คือ แล้วสรุปว่าใครกันแน่คือเจ้าของที่ดินตัวจริง เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาไขปริศนาทางกฎหมายข้อนี้ไปพร้อมๆกันเลย ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องขอย้อนเวลากลับไปดูกันก่อนครับว่า ที่มาที่ไปของสิทธิที่นายโทอ้างเนี่ย ไอการครอบครอง 11 ปีที่ว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ เรื่องมันเป็นแบบนี้ครับ คือตอนแรกสุดเลยเนี่ย มีนายเอกเข้าไปครอบครองที่ดินของเจ้าของเดิมที่ชื่อนายตรีอยู่ก่อนแล้ว 5 ปีเต็มๆเลยนะฮะ พอนายเอกอยู่ครบ 5 ปี ก็ส่งมอบการครอบครองนี้ต่อให้นายโท ซึ่งนายโทก็อยู่ต่อมาอีก 6 ปี ตรงนี้แหละครับที่เป็นจุดสำคัญมาก เพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ย การโอนการครอบครองแบบนี้เขานับเวลารวมกันได้เลย พอนับรวมกันปุ๊บ ก็กลายเป็นว่านายโทครอบครองต่อเนื่องมาถึง 11 ปี พอครบเงื่อนไขปุ๊บ เขาก็ไปร้องต่อศาลแล้วศาลก็มีคำสั่งให้นายโทได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ไปเลยครับ สิทธิ์ที่นายโทได้มานี่แหละครับ ที่เราเรียกกันว่าการครอบครองปรปักษ์พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นหลักกฎหมายที่เปิดช่องให้คนอื่นที่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน สามารถกลายมาเป็นเจ้าของได้จริง ๆ นะครับ แต่ต้องทำตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดไว้เป๊ะๆทุกข้อเลย แล้วเงื่อนไขที่ว่ามันคืออะไรบ้าง นี่เลยครับ คือต้องครอบครองติดต่อกันนานถึง 10 ปี แล้วการครอบครองนั้นต้องสงบ คือไม่ได้ไปบุกรุกใช้กำลังอะไร ต้องทำแบบเปิดเผยไม่ใช่แอบแอบซ่อนๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีเจตนาว่าฉันจะเอาที่นี่เป็นของฉัน ซึ่งกรณีของนายโทเนี่ย การอยู่มา 11 ปีของเขา มันเข้าเงื่อนไขทั้งหมดนี้เลยค่ะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมศาลถึงมีคำสั่งรับรองสิทธิ์ของเขา ในตอนที่เรื่องของนายโทดูเหมือนจะจบสวยๆแล้ว กลับมีตัวละครอีกคนโผล่ขึ้นมาซะงั้นครับ นั่นก็คือนายจัตวา ผู้ซื้อที่เข้ามาทำสัญญา หลังจากที่นายโทได้คำสั่งศาลไปแล้วแท้ๆ มันก็เลยทำให้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลย ถ้ามาดูฝั่งของนายจัตวาบ้างเนี่ย เส้นทางของเขาก็ดูจะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะ คือเขาไปทำสัญญาซื้อขายกับนายตรี ซึ่งเป็นคนที่มีชื่อในโฉนด จ่ายเงินก็จ่ายครบทุกบาททุกสตางค์ แต่ปัญหามันเกิดตรงที่นายตรีดันเบี้ยว ไม่ยอมไปโอนที่ดินให้ที่สำนักงานที่ดิน นายจัตวาก็เลยต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาล ฟ้องจนศาลมีคำพิพากษาตามยอมออกมา สั่งให้นายตรีต้องโอนที่ดินให้เขาครับ แล้วไอ้คำพิพากษาที่นายจัตวาได้มานี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนไพ่ตายของเขาเลย เพราะในทางกฎหมายแล้วเนี่ยมันมีผลเทียบเท่ากับลายเซ็นของเจ้าของเดิมเลยนะ คือเขาสามารถถือคำพิพากษาอันนี้ไปที่สำนักงานที่ดินคนเดียว แล้วขอจดทะเบียนโอนเป็นชื่อตัวเองได้เลย โดยไม่ต้องง้อนายตรีต่อไป มาถึงตรงนี้ต่างฝ่ายต่างก็มีเอกสารจากศาลอยู่ในมือ แล้วทีนี้จะตัดสินยังไงล่ะคำตอบของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มันอยู่ที่การทำความเข้าใจความแตกต่างของสิทธิ์สองประเภทในทางกฎหมายนี้แหละครับ สิทธิประเภทแรกนะครับเขาเรียกว่าบุคคลสิทธิ ให้เรานึกภาพง่าย ๆ ว่ามันเหมือนเป็นสัญญาส่วนตัว เป็นสัญญาระหว่างคนสองคนเท่านั้นครับ มันจะมีผลผูกพันแล้วก็ใช้บังคับได้แค่กับคู่สัญญา คนอื่นนอกวงไม่เกี่ยวเลย ซึ่งสัญญาซื้อขายของนายจัตวา ก็คือสิทธิประเภทนี้นี่เอง ส่วนสิทธิประเภทที่ 2 ที่บอกเลยว่าทรงพลังกว่ามากๆ ก็คือทรัพยาสิทธิครับ อันนี้ไม่ใช่แค่สัญญาส่วนตัวแล้วนะ แต่มันเป็นสิทธิ์ที่ไปเกาะติดอยู่กับตัวที่ดินนั้นเลย เหมือนการปักธงประกาศให้คนทั้งโลกรู้ไปเลยว่า นี่คือของฉัน และทุกคนก็ต้องยอมรับสิทธินั้นด้วย พอเราเอาสิทธิ์ของทั้งสองคนมากางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นความต่างชัดเลยครับ คือฝั่งนายจัตวาเนี่ย สิทธิ์ของเขามาจากสัญญาซื้อขายใช่ไหมครับ ซึ่งทางกฎหมายเขาเรียกว่า นิติกรรม แต่ประเด็นคือมันยังไม่ได้จดทะเบียนไงครับ มันก็เลยเป็นแค่บุคคลสิทธิ คือเป็นแค่สัญญาระหว่างเขากับนายตรีเท่านั้นเอง ในทางกลับกันเลย สิทธิ์ของนายโทเนี่ยมันไม่ได้มาจากสัญญา แต่มาจากผลของกฎหมายล้วนๆเลย คือพอครอบครองปรปักษ์ครบ 10 ปีปุ๊บ สิทธินั้นมันก็กลายเป็นทรัพยสิทธิที่สมบูรณ์ทันที ซึ่งสิทธิ์อันนี้มันทรงพลังมากครับ เพราะมันเอาไปใช้ยืนยันกับใครก็ได้บนโลกใบนี้เลย พอเราเข้าใจหลักการนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรากลับไปที่สำนักงานที่ดินในวันนั้นกันอีกที ไปดูกันครับว่าสุดท้ายแล้วเจ้าพนักงานที่ดินเขาตัดสินใจยังไง แล้วใช้เหตุผลอะไรในการตัดสินครั้งนี้ และผลลัพธ์ก็คือ เจ้าพนักงานที่ดินจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนั้น ให้กับนายโทครับ ใช่แล้วครับ ผู้ที่ครอบครองที่ดินมาตลอดเป็นฝ่ายชนะไป แม้อีกฝ่ายจะจ่ายเงินซื้อที่ดินไปแล้วก็ตาม เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังคำตัดสินนี้ มีตรรกะทางกฎหมายที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ข้อแรกเลยคือ สิทธิ์ของนายโทเนี่ยมันเกิดขึ้นและสมบูรณ์ไปแล้วตั้งแต่วันที่เขาครอบครองครบ 10 ปี ซึ่งมันเกิดก่อนที่นายจัตวาจะไปเซ็นสัญญาตั้งนานแล้ว และสิทธิ์ที่เกิดขึ้นมานี้ก็คือ ทรัพยสิทธิที่เกิดจากผลของกฎหมายโดยตรงเลย ในขณะที่สัญญาซื้อขายของนายจัตวาที่ยังไม่ได้จดทะเบียน มันเป็นแค่บุคคลสิทธิที่มีผลแค่กับนายตรีคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นตามหลักกฎหมายแล้ว ทรัพยสิทธิที่มันสมบูรณ์แล้ว ย่อมอยู่เหนือกว่า และสามารถใช้อ้างอิงกับใครก็ได้ในโลกครับ ซึ่งมันต่างจากบุคคลสิทธิที่มันจำกัดอยู่แค่คู่สัญญานั่นเอง เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ย มันให้บทเรียนที่สำคัญมากๆ เลยนะครับสำหรับทุกคนเลย ไม่ว่าจะเคยซื้อขาย หรือกำลังจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากจะย้ำเลยก็คือ ในทางกฎหมายเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย การจดทะเบียนคือหัวใจเลยครับ มันเป็นขั้นตอนที่จะเปลี่ยนจากข้อตกลงส่วนตัว ให้กลายเป็นการประกาศความเป็นเจ้าของที่คนทั้งโลกต้องยอมรับนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้ฉุกคิดกันสักนิดนึงครับว่า สัญญาซื้อขายหรือเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับที่ดินที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ มันได้รับการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง และมีอำนาจพอที่จะคุ้มครองสิทธิ์ของเราได้อย่างสมบูรณ์แล้วหรือยัง เพราะในโลกของกฎหมายที่ดิน การจดทะเบียนนี่แหละครับ คือคำตอบสุดท้ายของความเป็นเจ้าของจริง ๆ